สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ ชาวราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ มาตามหาไอดอลกันนะคะ เพราะชีวิตเรามีชีวิตเดียวนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ตามหาไอดอลค่ะ You are what you get นะคะ เราอ่านของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราอ่าน ดวงดาวของวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตามหาไอดอลกันนะคะ คนมีประเด็นและคนโสดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ มีความหวังมีกำลังใจคิดบวกโลกสวยค่ะ ที่แน่ๆต้องตรงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งแน่นอน เพราะไม่มีความบังเอิญอยู่บนโลกใบนี้นะคะ ถ้าไม่ตรงกับท่านเลยก็ปล่อยวาง คิดบวกโลกสวยไว้ค่ะ เป็นบุญของเขานะ ที่ อ่าน ไพ่ เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์แล้วไปตรงกับเขาอ่ะ เขาคงมีบุญเยอะนะ สำหรับคนที่ไม่ตรงเลยก็ไม่ต้องโกรธตัวเองนะ คิดบวกโลกสวยไว้ค่ะ มีความสุขมีความหวังระหว่างทางที่เดินไปนะคะ คนมีประเด็นค่ะ The Sun ตามหาไอดอลกันนะคะ อัศวินถือดาบ ราชินีถือเหรียญ สองไม้ ราชาถือถ้วย The Death อ่ะ ไหนๆแล้วมาไหม ไม่มา มาสองใบ อ่ะ สับใหม่ หกดาบ คนมีประเด็นนะคะ มาตามหาไอดอลนะคะ สถานการณ์เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สถานการณ์ก็บอกว่าชาวราศีพิจิกธาตุน้ำก็ ไปพบกับ The Sun นะคะ The Sun ดาวอาทิตย์ค่ะ คิดบวกโลกสวยค่ะ The Sun ก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่กรรมอาชีพค่ะ ดาวอาทิตย์กรรมการงานอาชีพนั้นไปอยู่ในเรือนอริ โอ้ ต้องต่อสู้แล้วค่ะ นะ ต่อสู้การแข่งขันเพื่อให้ได้มานะคะ ตัวตนเองนั้นก็คือดาวอังคารด้วยค่ะกรรมการงานอาชีพนั้นยศศักดิ์ตำแหน่งไปอยู่ในเรือนดาวอังคารค่ะ อริ ในการต่อสู้แข่งขันมานั้นก็ได้รับชัยชนะนะคะ อืม ไปพบกับ เออทหารตำรวจเนี่ย คนรักคู่ครองเนี่ยอริดาวอังคาร ก็คือทหารตำรวจนะคะ แพทย์หมอพยาบาลค่ะ ทำงานรับราชการค่ะ โอ้ คนรักนั้นอยู่เคียงข้าง เพราะว่าตนเองนั้น ดาวอาทิตย์ก็คือปุตตะด้วยนะ ปุตตะ ดาวพฤหัส ปุตตะ ดาวพฤหัสกดุมภะอ๋อเป็นสิ่งมีค่า การเงินรายได้ด้วยนะคะ ปุตตะคือเด็ก การเกิดใหม่ สิ่งที่เริ่มใหม่ๆ การฉลอง การประสบความสำเร็จค่ะ The Sun เนี่ย ดาวพฤหัสคือความสุขุมรอบคอบ นะ ความเป็นผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์นะ ดาวพฤหัสนี้ ปุตตะดาวพฤหัสกระดุมพระอ้าวการเงินนี่ต้องไปใช้กับบุตรหลานบริวารค่ะ อ่า เพราะบุตรหลานบริวารนั้นไปเกี่ยวข้องกับพันธุนะคะ ดาวพฤหัสนั้นก็ไปอยู่ในเรือนพันธุบ้าน หลักทรัพย์ความมั่นคงของชีวิตนะคะ เออ เออ เออพอเราอ่านตามไพ่ก็หาว่าเรามั่วละว่าเงี้ย เออคนที่ไม่ตรง เขาเนาะเออเขาโกรธตัวเองเออเราก็ต้องอ่านตามไพ่ว่า มีเด็กอยู่ในท้องอีกแล้วอะ <laughs> จะอ่านยังไงเนาะ อืมปุตตะไปอยู่ในพันธุอะ พันธุก็คือท้องอะ มีลูกอยู่ในอุทรน่ะก็ต้องใช้เงินใครมาช่วยจ่ายก็คนรักของเขาเนี่ย เออ แล้วก็ต้อง ใกล้มีดหมอพยาบาลนะหมอใหญ่อีกแล้ว เอออริ ก็คือทหารตำรวจนะเขาได้คนรักคู่ครองเป็นทหารตำรวจ เออแล้วก็ลูกอยู่ในอุทรเขาอะ เออใครช่วยใช้จ่ายเงิน อ่า ตัวเขาได้สิ่งที่มีค่าอยู่ก็ได้ แพทย์หมอพยาบาลนะหมอใหญ่อีกแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสปุตตะ ดาวพฤหัสกระดุมพระเขาได้บุตรดีด้วยนะ ที่จะมาเกิดน่ะ อยู่ในท้องอยู่ในพันธุ ครอบครัวเขาอะ พันธุราหูก็ไปอยู่ในเรือนปัตตนิเพศตรงข้ามคนรักคู่ครองมาก็ไปเจอ คนรัก ดูแลเอาใจใส่ ตัวเขาก็เพียงแค่เป็นดาวจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์เล็งไปที่ ตำแหน่งครอบครัวนะ เล็งไปที่ ปัตตนินะเขาก็ดูแลเอาใจใส่เออลูกอยู่ในอุทรเขาอะ ปัตตนิก็ มาอยู่อรินะปัตตนิก็ คอยจัดแจง ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงสิ่งที่จะมาเกิดใหม่นะ ดาวอริ ก็ไปอยู่ในเรือนมรณะนะแพทย์หมอพยาบาลนี่ก็ ไปเกี่ยวข้อง กับ การดูแลเอาใจใส่ นะ มรดกตกทอดของเก่าแก่วิชาความรู้เนี่ยแพทย์หมอพยาบาล อืม ดาวพุธมรณะ ดาวพุธลาภะอ่าลาผลที่จะ ได้มานี้นะเออ เป็นคนเก่าเป็น ญาติญาติเขานั่นแหละอ่า The Death ก็คือ มฤตยูอยู่ในเรือนอรินะแล้วก็แพทย์หมอพยาบาลนี่แหละดูแลลูกเขานะ คนที่ยังไม่มีลูกก็ นะก็ต้องหาสามีให้ได้อย่างเขาอ่ะ เขามีแล้วก็ได้บุตรดีด้วยได้ลูกชาย อ่ะไปดูซิว่าคนรักของเขาน่ะ เออเป็นยังไง นะ อ่ะมา The Sun อืมคนรักของเขาก็กรรมการงานอาชีพก็เป็น ทหารตำรวจนะเป็นคนโดดเด่นดังอ่าหล่อด้วย อืม The Sun สองไม้โอ้อยู่เคียงข้างลูกและเมียเลยเนี่ย สองไม้ราชินีถือไม้ สิบ ไม้ สองเหรียญ สิบถ้วย อัศวินถือเหรียญ อ่า The Sun นี่ก็คืออรินะยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานกรรมอาชีพ ที่ชาวราศีพิจิกดาวอังคารนี่นะตัวตนของตนเอง ที่ไปเกี่ยวข้องเนี่ย ก็จะได้รับ ลาภผลนะ เป็นคนเก่านั่นนะเนี่ยวนเวียนและเวียนวนที่อยู่ในครรภ์เนี่ยเนี่ยอ่า อืม เนี่ย คนเก่าแก่เขาอะญาติครอบครัวเขาเนี่ยเออการเงินไม่ต้องห่วงมีคนรัก คอย ดูแลอ่านะ เด็กที่จะมาเกิดใหม่นะ อืมเป็นลูกชายด้วย การเงินเนี่ย คนรักเนี่ย ที่เป็นคนโดดเด่นนี่นะอ่า จะเป็นคน จ่ายค่าทำคลอดเองแหละนะคนเก่าวนเวียนและเวียนวนญาติญาติเขานั่นแหละจะมาเกิดใหม่อันนี้คือการฉลอง การเกิดใหม่สดใสสว่างไสว อบอุ่นด้วยมิตรภาพนะ ก็เดินทางไกลๆสะดวกเนาะ ชีวิตสดใส คนมีประเด็น ให้คำแนะนำนะคะ คนรักเขา เป็นบุคคลที่ ชอบการเดินทางเนาะ ทั้งสองคนเลย รักการเดินทางค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คำแนะนำค่ะ New Beginning เห็นไหม เเด็กกำลังจะมาเกิดใหม่ New Beginning สิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นนะได้เฉลิมฉลอง Direction มีเป้าหมายพุ่งมุ่งตรงไปค่ะไม่หลงทางแล้วค่ะ เอียงหูฟังเพื่อนบ้านนะคะรักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองค่ะ harmony อบอุ่นด้วยมิตรภาพนะคะเขาเป็น คู่แท้รักแท้กัน เออแล้วก็ญาติญาติเขาเนี่ยแหละ คนเก่าแก่เนี่ยแหละเนี่ย คนที่ไปแล้วกลับมาเกิดใหม่อยู่ในท้องเขาเนี่ย เดดเดทมรณะเนี่ย ของเก่าแก่มรดกตกทอดเขาอ่ะยินดีหน่อยนะ เออเราจะอ่านไพ่แล้วก็อ่านตาม The Sun นะคือบุตรชาย อืม ได้ลูกดี ญาติญาติเขานั่นแหละ ไปต่อที่คนโสดนะคะคนโสดนะมันตามหาไอดอล ตามหาไอดอลกันค่ะ คนโสดนะคะ เออ The Emperor The Justice ไม่ใช่สิ The Magician อ่ามาแล้ว ไอดอลของเขาแหละ เออหรือเขานั่นแหละเป็นไอดอลของอีกฝ่ายหนึ่งอ่าคุณนายนะ อ้าวคุณนายไงเป็นงั้นน่ะอืม อืม The Empress แปด ดาบ สี่ถ้วย เก้าไม้ สองดาบ อ่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็มาเจอกันนะ คนโสดนะคะก็ได้พบกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลทหารตำรวจนะพ่อพี่เพื่อนนะ อ่าพ่อแม่เขามาเจอกัน The Empress อ่า The Emperor นี่ก็คือดาวอังคารอรินะทหารตำรวจนักปกครอง คนโสดก็ได้พบ คนโสดก็ได้พบกับ ผู้มีอำนาจบารมีนะ อืม อริดาวอังคารอริดาวอังคารก็คือตนเองนั่นแหละนะมีอำนาจบารมีและนะมีสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับชีวิตแล้วนะเป็นสิ่งที่ดีนะ อ่า ก็จะได้ พบรักกับคนทางไกลนะเป็นพ่อเป็นแม่มาเจอกันค่ะ ไปดูสิ คุณแม่นั้น The Empress คือคนทางไกลนะ ไปอยู่ในเรือนอริก็ได้ มาพบรัก กับคนที่ผ่าน คู่มาแล้วนะ คบคู่จากทางไกลนะคนโสด ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลรับราชการเป็นพ่อพี่เพื่อนการงานมั่นคงนะ ได้คู่มีตำหนินะคนโสด ดาวอังคารที่อิมเพอเรอไปอยู่ในเรือนมรณะคนทางไกลนี้นะและลาภะด้วยนะมรณะราภะก็คือดาวพุธติดต่อกับคนทางไกลค่ะ ดาวพุธ มรณะดาวพุธราภะไปอยู่ในเรือนปัตตนิอาเพศตรงข้ามนี้เป็นคนทางไกลค่ะได้ลาภใหญ่เลยค่ะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นการงานมั่นคงนะคะจะมา ให้ความสนับสนุนนะคะ เป็นการพบรักโดยไม่คาดฝันนะติดต่อกับคนทางไกลนี้พบรักโดยไม่คาดฝันนะคะ ดาว The Magician นี่ก็คือดาวพุธคนทางไกล พุธมรณะพุธลาภะได้ลาภใหญ่จากทางไกลค่ะชาวราศี พิจิกธาตุน้ำคนโสดยินดีด้วยนะคะ ดูซิว่าพ่อ แม่ มาเจอกันแล้วเขาเป็นยังไงมั่ง อ๋อผู้ใหญ่จะมาสนับสนุนนะคะจะมีพิธีมงคลเกิดขึ้นตาม วัฒนธรรมประเพณีค่ะเด็กอ่าอ๋อใช่เลย พระสังฆราชเดวิล หกถ้วย ราชินีพระจันทร์ ห้าเหรียญ The Strength ราชินีถือดาบ อ่ะ ก็ กว่าจะได้มาพบกันนะ ก็ไปเจอกับพระพฤหัสบุตตะอ่าคนรักนะอีกฝ่ายหนึ่งอะนะ พระพฤหัส กระดุมพระสิ่งที่มีค่าของเก่าที่จะได้มานี่นะ อ่า ถ้าจะได้มีพิธีมั่นหมายตกแต่งกันเนี่ยพระฤหัสไปอยู่ในเรือนพันธุนะ ที่จะผูกพันเนี่ยกับเดวิลชาวราหูเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย ผู้ใหญ่เนี่ยผู้มีอำนาจบารมีเนี่ย ราหูไปอยู่ในเรือนปัตตนินะคนรักนี้นะ อืมเขา เขามีตำหนินะเขามีลูกติดมาด้วย เออ ชอบไม่ชอบก็ เนาะ เขาก็ นะเขาก็หลงไหลเสน่ห์ของเรานะ อืมชาวคนโสด อืมหลงไหลในเสน่ห์ราชินีพระจันทร์ก็ ทับลัคนาของ ชาวราศีพิจิกธาตุน้ำดาวจันทร์ก็คือสุภะนะจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นนะ เราอ่อนวัยกว่ากับท่านผู้ยิ่งใหญ่นะดาวจันทร์ที่ทับลัคนาเราเล็งไปที่ปัตตนิเพศตรงข้ามเนี่ยท่านผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเขาหลงไหลเสน่ห์เรามากเลยนะ อืมรักจริงรักแรงด้วยโอ้ยหลงไหลเสน่ห์ของคนโสดมาก The Strength ก็คือ อ่าเป็นคนเก่งโดดเด่นนะในการงานนะเราชอบค่ะยินดีด้วยนะคะ อ่าไอดอลเจอแล้ว Justice กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอพี่สันติสุขโอบกอดโลกเอาไว้เลิฟรักกันรักกันค่ะความรักเยียวยาได้ทุกสิ่งค่ะรักตนเองเป็นก็รักผู้อื่นเป็นนะคะ โอ้ยเขารักจริงมากเลยรักอืมรักจริงรักจริงจังอ่ะ เออท่านผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเนี่ย อืมเจอไอดอลแล้วค่ะยินดีด้วยนะคะ อ่าเพราะชีวิตมีชีวิตเดียวไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ก็เป็น พบคู่ คู่กันนะคะอ่าพ่อแม่มาเจอกันแล้วก็เป็นคู่ที่ อ่าทู่คู่ที่ใช่อะเนาะเออเนี่ย Devil กับ Strength เนี่ย นะเขารักกัน รักมากรัก แล้วรักเลยจริงจังจริงใจมากค่ะยินดีด้วยนะคะไอดอลค่ะเพราะชีวิตมีชีวิต